กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนว่า เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บุญมาบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะตอนนี้ก็พากันกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วทางน้องๆเพิ่นก็ให้เข้าไปกะเกียมเนาะทางสบุญนี้สิพาน้องเพิ่นไปเปิดบัญชีพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตอนนั้นเฮาพาน้องไปนี่ทางอันธนาคารหรือว่าพนักงานเพิ่นให้ มีสำมะโนอยู่เนาะแต่ว่าเพิ่นให้มีรูปติดอยู่ได้หั่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางน้องเมย์น้องไม้นี่บ่มีบัตรประชาชนเนาะไว้มีโอกาส จังสิให้น้องเพิ่นเฮ็ดบัตรประชาชนไว้มันจังสำบายพกพาติดตนติดโตแต่ว่าสำมะโนน้องนี่มีอยู่เนาะไปะสาวบุญสิพาน้องเพิ่นไปเปิดบัญชีไว้เพราะว่าเงินหน่อยบ่หลายเนาะทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาให้แต่ก่อนนั่นแหละก็เลยย่านน้องรักษาบ่กุ้มก็สิไปฝากไว้เผื่อหาบ่มีก็ไปไปเอาพี่น้องเอ้ยถือว่าฝากไว้นำกระเป๋าเพิ่นก็แม่นเนาะไปะได้เวลาเวลาแล้วแหละกินข้าวกินน้ำอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วสิพาน้องออกไปซะก่อนจักหน่อยสิบ่ทันเนาะช่วงนี้ก็สิบเอ็ดโมงแล้วก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านเด้อที่มองเห็นน้องเมย์น้องไม้เนาะและมีตาสงสารทั้งน้องเมย์น้องไม้และก็ขอบบุญขอบคุณที่ไว้เนื้อเชื่อใจสาบุญผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเนาะไปะบัดนี้ได้เวลาเวลาแล้วโอ้ทางลูกชายก็ได้นั่งอยู่พูโดยทางลูกสาวก็ได้โดยใช้น้องเมย์ได้ลูกน้องไม้ได้ <laughs> ถือได้หมวกเข้าในเมืองได้ถือหมวกถือหยังได้บัดนี้เตรียมกะเกียมเบิดแล้วบ่อ่ะ
เร่งเอาหมวกกันน็อกมาแน่
ถือหมวกกันน็อกเด้อนี่สัมมโนตัวเลขเพิ่นกะอ้าวใครเบิ่งดูรูปเจ้าโดดแม่บุญเพิ่นฝากไว้บัดแม่บุญก็เลยบ่ได้รูปเจ้าซ้ำที่ว่าให้เพิ่นตอนนะนะมันพ่อเพิ่นก่อนสิเอาเบิ่งดูแต่ยิ้มเปื่อยๆทรงผมเพิ่นเลยจักพี่ซักคือบ่มัดขึ้นมีหยังเบิ่งหันหน้าเบิ่งดูนี่เด้เรียบร้อยนางกองคำนางโอ้งามเด้ผู้ดูปลอยผู้โอ้เตอมีแต่ผู้งามๆอ่าผู้ทางแม่ตู้ก็สิพาหลานออกข้างนอกเด้อมื้อนี้เด้อ
ลูก
โชคดี
โดยใส่น้องไม้เด้ฮะ
ลูกครึ่งลูกครึ่ง
มาเด้อมาเด้อ
ลูกครึ่งยังอะนะฮะลูกครึ่งยัง
ลูกครึ่ง
งามเนาะหูกะไปลอยอยู่
ฮะ งามแล้วคนงาม
เอาว่าแล้วอันนี้มันถึกสเปคเขาเลยแบบนี้นะถ่ายแบบนี้นะ
ว่า เรื่องว่าถึงสเปคเป็นยังไง
เขาถ่ายอยู่หุ่นมันบ่ถึกสเปคสสเปคเลย
เป็นยังไง
มันแบบบ่บ่เข้ากับ
มันดำ <laughs> มันดำบ่รูปงามกว่าเจ้าของบ่ <laughs> เรียงน้องไม้เอาอีละเออเอาสบายดีลูกโดยเออใส่สินงามแท้ให้เพิ่นเบิ่งดูรูปเพิ่นนะถือเอาเด้อให้ลมพัดปลิวไปได้
ยับยับ
อืมเตรียมตนเตรียมตัวแล้วติบัดนี้ครบพร้อมแล้วบ่พร้อมเรียบร้อยนี่
ผมเอาสระใหม่มาจากหมูนะ
อ้า
มอนมา
วเห็นหูเห็นงาม
เอ๊ะแต่เพิ่นเห็นรูปเพิ่นงามบ่ เฮ้
เฮ้ยมันสิขาดนะ
งามนะคะเดี๋ยวแม่บุญสิเอารูปเล่าพ่อแล้วก่อนอันนี้เพิ่นฝากไว้อันนี้เพิ่นฝากไว้ให้ทางตำรวจเพิ่นเอาไปอันนั้นให้แต่กับพ่อพ่อเพิ่นเพิ่นฝากไว้น้ำเอื้อยเพิ่นอยู่เซโนแม่บุญแวเอามื้อเช้านี่ก็ถามหลายเทื่อแล้วเพราะว่าเพิ่นก็บ่มีเวลาเข้าไป
เขาคืองาม
ว้าเว้าใหม่เด้อเว้าใหม่เด้อ
เขาคืองาม
เอ้อคืองามแท้ว่าซั่น
คือคือมัน
งามบ่
ตัวจริงคือบ่คือในรูปวะ
ฮะมันเป็นจังไดเบิ่ง
อุปุ๊
ให้ป้าลุงมึงดูเป็นตาฮักได้พี่น้องเอ้ยผู้
อี
โอ้เป็นตาแพงอะไรโอ้ยอ่ะงามงามงามอืมอืมอืมงามเถือเอา
เอาแบบนี้แหละเฮามักนะไปติดแบบได้เอารูปตัวนี้ไปโลด
เดี๋ยวแม่บุญสิเอาน้ำเพิ่นมาให้เพราะว่ารูปเจ้าไปเมื่อนั้นเพิ่นบ่ได้คืนให้อยู่น้ำเพิ่นเดี๋ยวแม่บุญสิเพราะเพิ่นแม่บุญสิเอาพร้อมแล้วบ่นี่
พร้อม
เปียผมมีงามแท้นี่ทาทาลิปปากแดงจะว่อย
อย่าฮูบอันนั้นแม่ขี้ไข่ออก
<laughs> ขี้ไก่อ๋อน้อง
เอาขึ้น
อ่ะเป็นจะได้ความรู้สึกสิพาไปตอนนี้ฮะ
รู้สึก
รู้สึกแนวใดดีใจ
โดย
ตื่นเต้น
โดย
หรือว่าสิเปิดสองคนเลยหรือว่าจังไดหึเบิ่งสิถามไม่ก็สิเปิดบ่ถ้าเพิ่นให้เปิดก็เปิดแบบนี้บ่
โดย
อ่าถ้าว่าเปิดได้ทั้งสองก็ทั้งสองเนาะสมมุติว่าเงินสองล้านก็แบ่งคนละครึ่งเนาะอืมแบ่งกันไผไผสิเก็บได้หลายกว่ากันบาดนี้คือเปิดบัญชีนี่คือการเป็นออมเงินนะบาดนี้ไผสิโฮมเงินได้บัดนี้ไผซื้อเก่งผู้นั้นก็บ่ได้ไผสิได้หลายกว่ากันสิแม่บุญสิมาเช็กเบิ่งบัดแล้ว <laughs> สมมุติได้เงินเอาไปเข้าไว้เราบ่ได้กินหยังเลยเนาะเอาเข้าธนาคารอยากหยังก็บ่ได้กินแล้วบัดนี้
โดยเบิ่งปากหมู่หั้นแหละ
ใช้เงินเจ้าบ่มีเงินเฮาอยู่ธนาคาร
<laughs> บ่ บัดแล้วหมู่กินหมดเด้ เราเอาออกมาเดะซะ เอ้อ
<laughs> เอาออกมาเจ้าก็บ่กล้ากินผู้เดียวบัดนี้เจ้าก็บัดเดียวเห็นหมู่นั่งอยู่ก็โอ้อีตนเด้ว่าน่าน
เฮ็ด ให้หมู่นั่งก็ให้เนาะ ให้หมู่กินคือเก่า
ซาแม่บุญเนาะ โอ้ยว่าอีตนหมู่เด้ว่าซั่นพากันไปเปิดให้มันนั่นเพราะว่าสมมุติมีสองล้านเจ้าก็แบ่งครึ่งกันพี่น้องกันเด้ฮักแพงแบ่งปัน
โดย
แม่นบ่แม่บุญเว้าอืมแล้วก็เก็บผู้ใดได้บัดนี้สมมุติว่าสมมุติว่าไปขายผักเนาะมื้อนี้ได้แสนหนึ่งบาทนี่แบ่งกันคนละห้าสิบพันบาทนี่ค่าแป้งนัวบ่มี
สิบ่ แบบ ถ้าว่าเราไปขายผักได้ก็สิหย่อนใส่กระปุกหมู่
อืม
หย่อนไว้หย่อนไว้
นี่สิแหละตอนนี้ได้แล้วบ่กระปุก
ยังบ่ได้
<laughs>
มี <laughs>
สิไปธนาคารก็สิหยอดกระปุกอีกหยอดได้หลายแล้วก็เก็บได้หลายก็ไปเข้าธนาคารไว้อีกบาด
โดย ถูกมาปึ๊บเข้าธนาคารบัดนี้
เออนั่นแหละโอ้ซื้อเสียมส่วนใหม่เด้อบัดนี้เสียมจกมีแล้วบ่เตรียมไว้ไปเคลียร์นานผักเงยหน้าขึ้นดีกว่านี่ก้มหยัง
จกหา จกกับส่วนนี่แบบเราก็บ่มี
ฮะ
มีแต่ยืมของเพิ่น
อ๋อเสียมส่วนไปซั้น
ของพ่อเฒ่า
ของ
อืม
มื้อไปขุดเหล็กเด้
โอ้
เพิ่นซื้อ
อ๋อๆๆไปได้ซะกะเกียมไส
ไปไปพร้อมพร้อมพร้อม
เอาเด้อหมวกเด้อ
โดย
ไป
เรื่อง
หึ
หมวกอันนี้บ่
เอาเจ้าถือเข้าในเมืองบ่ใส่หมวกกันน็อกเพิ่นบ่จับบ่
บ่ มิ่งไปเอาหมวกมา
เอาหมวกมาล่ะเอาหมวกกันน็อก
เด้อยู่บ่อนอันข้างบ่อนนอนเราน่ะ
อืมเราสิไปเราก็ต้องใส่หมวกกันน็อกกันแน็กคักแน่เดะอืมมันเป็นกฎระเบียบของเพิ่นเดะบัดจะในตำรวจกักว่าข้อหาน้องเมย์บ่ใส่หมวกกันน็อก
ย่างเมือ
อ่า <laughs> ย่างเมือบัดรถเจ้าเด้บัดนี้เอามาปรับใหม่บ่ใส่หมวกกันน็อกบ่มีใบขับขี่บ่มีใบเทคนิค
ให้เลยรถจักรเขาไป
ให้แล้วเจ้า อ้าวอันนี้หนังสือข้อยบ่ทันแล้วป้ายข้อยก็บ่ทันมีข้อยหาก็ซื้อใหม่ผ่านตัวนี้
อุตส่าห์ อุตส่าห์แพง
<laughs> แพงส่ำใดแพงรถ
โอ๊ย แพงกว่าตัวเองอีก
แพง ฮะแพงกว่าตัวเอง
โดย
ได้คือว่าแนวนั้น
ไผยืมก็บ่ให้ยืมเดะ
โอ้คนยืมรถนี่บ่ให้ยืม
บ่ให้ยืม
ว้าบัดยืมเจ้าของเด้ซะนี่ยืมไปล้างถ้วยนี่ให้
ให้
<laughs> ยืมรถไปขี่นี่บ่ให้
<laughs> บ่ให้
ยืมเจ้าของไปล้างถ้วยนี่ให้
โดย
ฟ้า
ถ้าแม่บุญยืมขี่ก็ให้
แม่บุญยืมได้บ่นี่
ได้
โอ้แล้วว่าแม่บุญก็สิบ่ให้นะ <laughs>
ให้คือกัน ถ้าคนอื่นน่ะบ่ให้
โอ้แพง
โดย
ย้านมันเพเนาะล่ะเนาะเออดีแล้วเจ้ารู้จัก
โดย เพราะว่าเรารักษา เพราะว่าเพิ่น เพิ่นก็ซื้อให้เรา
โดยทางผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นซื้อให้ก็ถือว่าเป็นสมบัติชิ้นหนึ่งของผู้ใหญ่ใจบุญ
โดย
ดีแล้วเจ้ารู้จักรักษาเราต้องรู้จักล้างรู้จักหยังเราไว้เบิ่งไว้แยงว่าน้อยนักผู้ใหญ่ใจบุญสิซื้อรถจักรให้คนได้ง่ายๆถ้าว่าบุญวาสนาเจ้าบ่ถือกันกับเพิ่นเนาะอันนี้ก็คือทางคุณยายปองหั้นแหละเพิ่นก็ซื้อให้น้องบัดนี้เจ้าก็รักษาเอาแนวใดมันสิจบสิงามเรารักษาไว้เจ้าไว้นี่บ่ได้แล้วคันคนลักไปนี่แล้วเดะบ่มีผู้ซื้อให้เดะบาดนี้แล้วเจ้านั่งไห้นะ
โดย พาย พายน้ำตาไหเลย น้ำ
น้ำตาออกเลือดก็บ่ได้คืนคันเขาลักไปนี่เจ้าต้องรักษาไว้ดีๆ
โดย
ถ้าเจ้าใส่โซ่บ่นี่ตอนกลางคืน
ใส่โซ่
ล็อกโซ่เลยเป็นไปได้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยถ้าว่ามันบ่มีโซ่ล็อกนี่เอาตัวนี้เลยนี่หามเข้านี่เลย
เอ้า
หามเข้าในเลย
ก็คือ ก็คือเก่าเลยแม่บุญ
หือ
เอาเข้ามาพี่แหละ มันก็ยังประตูนี้ประตูนี้เด้ซะ
คนแลอยู่เขาในเรือนพู้
<laughs>
<laughs> ทางนี้ได้มีทางเข้าบ่ทางพี่
ทางนี้ก็บ่มี ทางนี้ก็แฮ่งง่ายเด้อทางนี้
ทางนี้ง่าย
มันเพราะว่ามันมีปล่องหลาย ปล่องทางเรือนเอื้อยโม
จักว่าแต่ละคืนนอนบ่หลับบ่จักคะนิงรถหลับอยู่บ่
โอ้ มื้อคืนนี้ได้ยินเสียงอิหยังแหละ แบบมันดังแรงนะเราก็บ่ได้นอนนะเบิ่งหมดคืน
เจ้าต้องหาสัญลักษณ์มาไว้โชก็ใส่แล้วเจ้าต้องหาแบบสังกะสอกกะสีมาห้องตีนมันเด้
เอาแล้วหาหยังหารีโมตแบบ
อืม
โจรมาโจรมาโจรมา <laughs>
ไปซะได้เวลาเหือใส่ใส่หมวกทั้งหน้าทั้งหลังคือแม่บุญบ่ฮะแม่บุญใส่หมวกกันน็อกทั้งหน้ามาทั้งหลังไปซะเตรียมรถอยู่ออกมาฮะเอาไม้มาไปกะเตรียมออกไปเจ้าไหนสิบ่ทันเพิ่นอ่ะพ้อกันในคลิปหน้าเด้อติดตามไปเบิ่งนำกันใช้อีล่ะเจ้าเด้บ่ใส่หมวกบ่อืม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 
หมอบ่เป็นหยัง
เออจั่งซี้ล่ะไปซะสบายดีป้าลุงลูกล่ะ
เฮามีสระ
อ่ะ เออโดยอ่ะสบายดีเด้ออีหล่ะแม่ตู้อ่าแม่ตู้โดยเนาะไปพ้อกันอยู่พู้นแหละพี่น้องไปธนาคารนี่เพิ่นสิบ่ให้เฮาถ่ายเนาะบัดตอนกลับมาพู้นแหละจั่งสิถ่ายอีกเทื่อหนึ่งป้าพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้คือเก่าคือเดิมเด้อสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากไปแล้วพ้อกันในคลิปหน้าขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านเนาะที่ว่ายืนเคียงข้างสบุญแล้วก็ให้เป็นสะพานบุญให้มาโดยตลอดขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากไปแล้วพ้อกันในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสำบายดี